ครับ พี่น้องเฮาครับ ครับไปเงินนำกัน ครับ เอา มันหลุด มันหลุด มันหลุดเนี่ยเดี๋ยวซอยกัน
สวยและชมมาดูกับหูเลยเนาะเนื้อยังถึงเป็นแม่หักก็บ่ได้หักก็คือกระทอสบการณ์เธอคงมาคนพี่น้องก็เลยนิยม
ครับแต่ว่ามันเข้ากันเลย แม่
นิยมนิยมพี่นี่แสนนิยมอยากแต่อยากอยากลอง
มันเงามันไกลเกิน ครับไปกินไปเฮ็ดซอยกันนะเด้อครับเด้อ
จะเป็นผู้สาว
แม่บ้านกันนี่
แม่หักผู้สาวต่างคนเป็น
ครับไปกินไปเฮ็ดแห่เลย
ราชาแล้วเกี่ยวตาถึงมีราคีผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
ครับ ครับคือเฮาจะได้แห่แบบ
อำเภอละโอสาวแม่หักนา
บ่ต้อง
นะครับตอนนี้นะครับขบวน กองกฐินของเราก็ย่างเข้าสู่นะครับ ลานวัดสันติการามแล้ว
ครับสำหรับโรงทานของเฮาเด้อครับเด้อกับให้ความพร้อมแห่แล้วแล้วกับการนิมนต์พระคุณเจ้าไปให้พรก่อนครับถึงได้ปล่อยทานเพราะว่าให้พระคุณเจ้าได้ไปพิจารณาได้ให้พรแล้วพี่น้องถึงจะได้บุญเต็ม ผู้สำหรับเจ้าภาพโรงทานครับให้ได้เข้าใจตามกันครับสำหรับรถเครื่องแห่เดินมาพี่เลยเดินมาจอดที่หน้านี่เลยครับมองสายไฟสูงๆเนี่ยครับเปิดก็ต้องเปิดค่อยๆเปิดมันแห้งมีแห้งเท่าไหร่เปิดเลย ถ้าไฟพอก็จ้างได้ปีหน้า ครับเปิดที่เท่าไหร่เปิดไปเลยถ้าตู้ลำโพงก็พอเดี๋ยวจะเอาให้อีก พี่น้อง
ยาวไปยาวไปพี่น้องยาวไปเลย
ครับพี่น้องเจ้าของต้นกฐินให้มาเอากฐินจากรถสายจันทบุรีไปเฮหลอดสลานะครับเพราะว่า ขบวนมันยาวสาวรถไปขบวนยาวขอความกรุณาพี่น้องเขาได้เข้าใจกันนะครับเนาะ เอาต้น กฐินออกแห่เลยนะครับเอาต้นกฐินออกแห่ ดนตรีเขาวัดแล้วคือเป็นพี่น้องดนตรี
เราจะแห่รอบศาลาการประเรียนนะครับ3 รอบนะครับเชิญพี่น้องทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ มานี่ เสียงเลย อ้าวยาวไปเลยยาวไปเลยยาวไปเลยรอบที่หนึ่งนะจ๊ะ ขอบคุณครับพี่น้องจากจันทบุรี
ต้นขบวนต้นขบวนจะมาถึงท้ายขบวนแล้วนะครับ ท้ายขบวนก็จะเห็นอยู่ ขอความกรุณารอสักหน่อย
พี่น้องเรานะครับต้นขบวนนะครับอยู่ที่ด้านหน้าศาลาการเปรียญ ท้ายขบวนก็อยู่ด้านหน้าศาลาการเปรียญเหมือนกันนะครับวันนี้พี่น้องเรามามากมายนะครับ ทางวัดบ้านห้วยแคนนะครับทางบ้านห้วยแคนก็ขอกราบขอบคุณนะครับทุกท่าน นะครับที่ได้นำองค์กฐินนะครับมาร่วมในปีนี้นะครับหลายๆสายด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราแห่เสร็จแล้วนะครับนะถวายเสร็จแล้วนะครับโรงทานก็จะเปิดบริการให้แก่ พี่น้องเรานะครับได้ทานอาหารอย่างอร่อยนะครับขนมจีนนะครับขนมจีนเส้น น้ำยาน้องดีมน้องดีมน้องดีม <laughs> หมอโบนะครับหมอโบ คุณกี้คุณกี้คุณเมย์ด้วยคุณเมย์ด้วยช่วยกันร่วมช่วยกัน เดี๋ยวก็ทานนะครับแห่เสร็จแล้วก่อนนะครับเดี๋ยวก็ทานพร้อมกันนะจ๊ะ เชื่อ อ้าวม้วนไปเรื่อยๆพี่น้องม้วนไปเรื่อยๆนะครับเด้อ โรงทานก็เตรียมพร้อมเลยนะครับโรงทานแต่ละจุดนะครับวันนี้ทาง คณะนะครับทางท่านผู้นำทางท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องเราที่มาร่วมจัดโรงทานให้แก่พี่น้องเรานะครับที่เดินทางมาจากทางไกลบ้านใกล้บ้านไกลได้ทานอย่างอร่อยนะครับ เฮ็ดไปพร้อมความไปพร้อม